รถสวยเข้าใหม่นะครับกับ Honda HRV ครับ หนึ่งจุดแปด อี ครับปี สองพันสิบหก นะครับได้งานสีขาวเดินๆสวยๆครับแต่ราคาฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้นเพียงแค่ เจ็ดพัน บาทครับรุ่นตัว E ครับคันนี้ราคาออกใหม่ป้ายแดงครับอยู่ที่ เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทครับวันนี้นะครับเราขายเพียงแค่ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทฟรีดาวน์ครับผ่อนเริ่มต้นเพียงแค่ เจ็ดพัน บาทนะครับไฟด้านหน้านะครับเป็นงานไฟโปรเจคเตอร์นะครับหลอดลูกแก้วนะครับมีงาน daytime นะครับของตัว แอล อี ดี นะครับพร้อมกับงานไฟตัดหมอกคู่ล่างครับล้อแม็กสิบเจ็ด นิ้วครับปัดเงาเดิมๆนะครับจากโรงงานนะครับมาพร้อมกับงานคิ้วกันศาสตร์ให้ประตูสี่บานเลยครับด้านหน้าเดิมท้ายเดิมนะครับคันนี้มีงานกล้องหลังพร้อมเซ็นเซอร์ให้ สอง จุดนะครับภายในนะครับยังปรับปรับสภาพนะครับคันนี้มาพร้อมกับงานครับเบาะหนังแท้เดิมจากโรงงานเบาะปรับคนขับเป็นไฟฟ้าพร้อมพวง paddle shift ไว้ใช้งานหน้าจอให้พร้อมพร้อมระบบของตัว Air Auto ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะครับคู่มือของการใช้งานมีให้ครบจบห้ามพลาดรับชมดูคลิปนี้ครับ สวัสดีครับกลับมาพบกับช่องศูนย์รวมรถมือสองกับทางเม้งเพชรยนต์ครับกันอีกเช่นเคยนะครับวันนี้ครับผมอยู่ที่สาขาหนึ่งครับสำนักงานใหญ่บริษัทเพชรยนต์นะครับที่มีนบุรีกรุงเทพมหานครนะครับด้านหน้านะครับวันนี้ผมมีรถ เอส ยู วี นะครับ segment นะครับของตัวรถยอดนิยมฮอตของเจ้าแบรนด์ Honda นะครับกับ Honda HRV ครับ หนึ่งจุดแปด อี ครับปี สองพันสิบหก คันนี้นะครับมาพร้อมกับงานสีขาวเดินๆสวยๆครับกับราคาฟรีดาวน์ผ่อนเพียงแค่ เจ็ดพัน บาทครับรุ่นตัวนี้ครับรุ่นตัว E นะครับราคาออกใหม่ป้ายแดงครับอยู่ที่ เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทครับวันนี้นะครับทางเม้งเพชรยนต์ครับขายเพียงแค่ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทฟรีดาวน์ผ่อนเพียงแค่ เจ็ดพัน บาทเท่านั้นนะครับเริ่มกันที่รุ่นของตัวนี้กันเลยครับรุ่นรุ่นเริ่มต้นนะครับจะมีตั้งแต่รุ่นที่เป็นตัวครับ หนึ่งจุดแปด เอส ครับตัว E นะครับและ E Limited นะครับและรุ่นของตัวท็อปสุดของรุ่น gen นี้นะครับจะเป็นตัว อี แอล นะครับไฟด้านหน้านะครับรุ่นตัว E นะครับจะเป็นงานไฟโปรเจคเตอร์นะครับหลอดลูกแก้วนะครับมีงาน daytime นะครับของตัว แอล อี ดี นะครับด้านล่างพร้อมกับงานไฟเลี้ยวให้เรียบร้อยแล้วครับสภาพโคมคันนี้เข้ามาใหม่นะครับยังไม่ปรับสภาพครับหมูทำการรีวิวให้ลูกค้าเห็น detail ของตัวรายละเอียดของตัวรถรอบคันก่อนนะครับไฟฝั่งขวาสภาพสวยใสเดิมนะครับกระจังด้านหน้านะครับเป็นงานนะครับสีเทานะครับเงาเงาสวยๆนะครับตัดด้วยงานนะครับประกายนะครับพร้อมโลโก้ของตัว Honda นะครับตัดด้วยสกรีนงานโครเมียมคาดด้านหน้าแล้วไฟฝั่งขวานะครับสภาพเดิมสวยใสนะครับพร้อมกับงานไฟตัดหมอกด้านล่างให้เรียบร้อยนะครับรุ่นตัวนี้นะครับมาพร้อมกับเลขทะเบียนผมทำการเปลี่ยนเป็นทะเบียนของตัวกทมให้นะครับสภาพของตัวรถครับสวยใสเดิมๆนะครับน่าใช้งานมากๆนะครับกับเจ้า Honda HRV หนึ่งจุดแปด อี ปี สองพันสิบหก คันนี้ครับราคาอยู่ที่ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทฟรีดาวน์ผ่อนเพียงแค่ เจ็ดพัน บาทเท่านั้นนะครับให้ดูเด่นสังคมของตัวงานฝากระโปรงด้านหน้านะครับสภาพฝากระโปรงนะครับยังไม่ปรับสภาพนะครับ ให้ดูนะครับไม่มีรอยบุบนะครับหรือรอยลักยิ้มนะครับทั้งสองฝั่งนะครับเดี๋ยวผมทำการเก็บรายละเอียดของตัวงานนะครับให้รอบคันนะครับล้างห้องเครื่องครับเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องของเหลวครับตรวจสอบระบบของตัวเครื่องยนต์ไฟฟ้าและก็แบตเตอรี่ให้ลูกค้านะครับก่อนส่งมอบครับบริษัทของเราเพชรยนต์นะครับเปิดมา ยี่สิบสี่ ปีนะครับเรามีผู้เชี่ยวชาญการในการจัดสรรหารถคุณภาพเกรด A นะครับตรงนี้เข้ามานะครับถ้าลูกค้ารู้สึกไม่สบายใจครับเรามีมาตรฐานของตัวนะครับการตรวจสอบเช็ครถนะครับของตัวบริษัทชิคของตัวเยอรมันเข้ามาตรวจสอบให้อีก สองร้อยเจ็ดสิบสี่ จุดครับลูกค้าสบายใจได้ครับเชื่อใจได้ที่สุดกับทางเม้งเพชรยนต์นะครับต่อมานะครับด้านข้างนะครับตัดด้วยงานคิ้วโป่งซุ้มล้อพลาสติกสีดำทั้งสี่ล้อแล้วนะครับได้งานแม็กสิบเจ็ดนิ้วครับปัดเงาครับเดิมๆนะครับจากโรงงานแล้วนะครับมาพร้อมกับงานเบรกดิสทั้งสี่ล้อนะครับ ในส่วนตัวยางนะครับผมทำการเปลี่ยนเป็นยางปีใหม่ให้ครับคันนี้ปัจจุบันเป็นยางปี สิบเก้าเดี๋ยวผมทำการเปลี่ยนทั้งสี่เส้นเป็นยางปี สองพันยี่สิบ ขึ้นไปนะครับให้นะครับให้ดู detail ของตัวโครงสร้างหลักเลยโช้คนะครับด้านหน้า สภาพเดิมนะครับไม่มีรอยซึมรั่วนะครับ mark สีแต้มสีนะครับยังอยู่ครบอาจจะมีคราบเศษฝุ่นนะครับคันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่ๆนะครับสดๆร้อนๆเลยผมนอนทำการรีวิวให้ลูกค้าเห็นรายละเอียดของตัวงานรถคันนี้ก่อนนะครับกับราคาครับฟรีดาวน์ผ่อนเพียงแค่ เจ็ดพัน บาทเท่านั้นนะครับต่อมาด้านข้างนะครับตัดงานโครเมียมนะครับด้านข้างครับกระบังลมด้านข้างนะครับกระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้ามีไฟเลี้ยวให้พร้อมนะครับกระจกด้านหน้าแท้เดิมจากศูนย์โตโยต้าภาษีพรบนะครับเดี๋ยวผมดูแลต่อให้ถึงปีหน้าเลยนะครับ ผิวพรรณด้านข้างโดยรวมนะครับสวยถือว่าดูดีเลยนะครับคันนี้ยังไม่ทำการล้างนะครับให้ดู detail นะครับริ้วรอยแทบจะไม่มีเลยนะครับงานบันไดชายด้านข้างนะครับตัดด้วยงานพลาสติกสีดำนะครับพร้อมกับงานนะครับสีนะครับเทาๆนะครับด้านข้างตัดออกแบบดีไซน์ออกมาครับตรงนี้ครับให้ดูพรีเมียมล้ำสมัยด้านขึ้นครับ กุญแจ keyless มีให้ระบบของตัว Smart Entry นะครับกรณีเราเรานะครับทำการนะครับ ใส่กระเป๋ากุญแจนะครับหรือทำการเดินออกจากรถนะครับระบบของตัว central lock คันนี้นะครับทำการล็อกให้โดยอัตโนมัติถ้าลูกค้าต้องการที่ทำการเปิดนะครับสามารถเปิดได้งาน auto เลยนะครับกระจกแท้เดิมนะครับจากศูนย์ Honda นะครับกันศาสตร์ติดตั้งให้เรียบร้อยแล้วประตูทั้งสี่บานงานหลังคา สภาพเดิมสวยนะครับคันนี้งานสัญญาสัญญาณ shark fin ครับด้านบนมีให้แล้วนะครับการดูโครงสร้างหลักของตัวงานดูรถมือสองครับสำหรับลูกค้าท่านใดดูรถมือสองไม่เป็นนะครับผมไล่เรียงให้ดูนะครับรอยสปอตเป็นอาร์ค นะครับต้องสภาพเดิม นะครับไม่มีการชนโครงสร้างพลิกคว่ำนะครับหรือการตัดต่อของตัวงานโครงสร้างด้านข้างครับบริษัทของเราเพชรยนต์นะครับเปิดมา ยี่สิบสี่ ปีนะครับรถของเราทุกคันนะครับมีเล่มนะครับ ไม่มีการกลับสีนะครับหรือกอไม้แน่นอนนะครับงานคีบครับ robot ยังอยู่ครบเลยนะครับ ด้านข้างงานเสาบีหัวน็อตไม่มีการแกะนะครับหรือการขยับ นะครับปัจจัยหลักของการในเพจด้านข้างเลขตัวถังต้องตรงกับสำเนานะครับและไม่มีการแกะหรือรอยหมุดของการถอดออกนะครับงาน scuff plate ด้านข้างครับมีให้เรียบร้อยแล้วนะครับโครงสร้างของตัวแผงตัวด้านหน้าฝั่งซ้าย หัวน็อตนะครับ ไม่มีการแกะนะครับด้านล่างด้านในนะครับแผงประตูวัสดุเป็นงานหนังหุ้มครับเป็นตัวพรีเมียมเรียบร้อยแล้วนะครับระบบ central lock มีให้นะครับเดินด้วยตะเข็บด้ายสีขาวนะครับกระจกลดลงเป็นอัตโนมัติให้เรียบร้อยแล้วนะครับผมไล่ให้ดูตะเข็บซิลิโคนแผงประตูด้านหน้าฝั่งซ้ายนะครับ โครงสร้างเดิมๆนะครับการดูนะครับตะเข็บซิลิโคนของตัวครับแผงประตูนะครับว่าแท้เดิมจากศูนย์ไหมครับจากโรงงานนะครับหนึ่งซิลิโคนต้องไม่แข็งเกินไปและก็นิ่มเกินไปนะครับต้องทำการจิกเข้า นี่ครับคือสภาพโครงสร้างเดิมสวยนะครับ ในส่วนของตัวรางลูกยางด้านล่างนะครับ สภาพเดิมไม่มีรอยฉีกขาดหรือรอยเปื่อยนะครับต่อมานะครับด้านท้ายนะครับซึ่งส่วนตัวผมชอบมากครับการดีไซน์ของตัวเจ้า HRV จะทำการเปิด งานประตูด้านหลังครับไว้ด้านบนนะครับถือว่าออกแบบดีไซน์ออกมาตรงนี้ครับได้ดูพรีเมียมและล้ำสมัยมากขึ้น สามารถขึ้นลงได้สะดวกสะดวกเลยนะครับ ต่อมาให้ดูงานโครงสร้างผมแกะให้ดูละเอียดเลยนะครับเหมือนลูกค้านะครับมารับชมเองครับที่ทางบริษัทเพชรยนต์รอสเปซอาร์คสภาพเดิมสวยนะครับ หัวน็อต นะครับให้ดูนะครับ ไม่มีการแกะนะครับ งานสกเพจมีให้หัวน็อตแผงประตูด้านหลังฝั่งซ้าย วัสดุของตัวเบาะหนัง นะครับ สภาพเดิมที่วางขวดน้ำแก้วน้ำลำโพงมีให้เรียบร้อยนะครับ ผมไล่ให้ดูตะเข็บซิลิโคน งานด้านข้างนะครับ ไม่มีริ้วรอยของการชนโครงสร้างหรือการเคาะงานนะครับ ของเรารับประกันโครงสร้างครับ ถ้าลูกค้ารับรถไปนะครับ มีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะครับ ผมรับซื้อคืนเต็มจำนวนอยู่แล้วนะครับ ต่อมาระบบของตัวคันนี้นะครับเป็นเบรกดิสทั้ง สี่ ล้อ สภาพแม็กนะครับ เดี๋ยวผมทำการเก็บริ้วรอยอะไรของตรงงานแม็กให้ทั้ง สี่ ล้อ แต่ให้ดูโช้คด้านหลัง นะครับ สภาพเดิมสวยเลยนะครับ ด้านท้ายนะครับไฟท้ายแท้เดิมนะครับ จากโรงงานเป็นไฟ แอล อี ดี ให้เรียบร้อยโลโก้หรือแบตของตัวนะครับ HRV มีให้เรียบร้อยนะครับ โลโก้ของตัว Honda พร้อมกล้องมองหลังมีให้แล้วนะครับ เจ้าคันนี้งานสปอยเลอร์พร้อมกับงานไฟเบรกที่สามนะครับ ไฟฝั่งขวาสภาพสวยใสเดิมๆ มาพร้อมกับเครื่องยนต์ของตัว i-VTEC ขนาด หนึ่งจุดแปด นะครับ พร้อมกับระบบของตัวความปลอดภัยเซ็นเซอร์ครับเตือนให้ สอง จุดเรียบร้อยนะครับ งานด้านท้ายไฟทับทิมนะครับมีให้ สอง จุดเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อมาให้ดูงานช่วงล่างนะครับ งานช่วงล่างล้อนะครับ ไม่มีนะครับการวิ่งทางลูกรังนะครับ ดูจาก detail ของตรงงานช่วงล่าง ไม่มีสะเก็ดหินนะครับ หรือรอยนะครับพลาสติกครับฉีกขาดนะครับ หรือรอยซึมรั่วของตรงงานโช้คด้านหลังนะครับ เดี๋ยวผมทำการเปิดงานฝาท้ายให้ดูนะครับ งานฝาท้าย นะครับ คือปัจจัยหลักของการดูรถมือสองนะครับ การดูฝาท้ายนะครับ เพราะรถเราครับถ้าขับนะครับ จะใจแรกเลยนะครับ ด้านข้าง body ด้านหน้าด้านหลังนะครับ การชนโครงสร้างนะครับ แต่ให้ดูคันนี้นะครับ ไม่มีการแกะหรือการถอดงานฝากระโปรงด้านท้ายนะครับไล่ตะเข็บซิลิโคนมาเลยยาวๆนะครับ งานฝั่งซ้ายหัวน็อตไม่มีการแกะนะครับ หรือการขยับ ผมไล่ให้ดูนะครับกระบอกโช้คสภาพเดิม ไฟท้ายแท้เดิมนะครับ จากโรงงานของตัวไทยโคอิโตะเรียบร้อยแล้วนะครับตะเข็บซิลิโคนด้านท้ายนะครับ ผมไล่ให้ดูนะครับ ไม่มีริ้วรอยของการเคาะงานนะครับ งานฝั่งขวา สภาพเดิมครับร่องงานเดิมๆนะครับ ด้านในของตัวเจ้า HRV คันนี้ครับถือว่านะครับตอบโจทย์นะครับในการใช้งานครับเจ้า ห้า ประตูนะครับคันนี้นะครับถาดรองมีให้เรียบร้อยนะครับ สามารถเก็บของสัมภาระกระเป๋าเดินทางได้ สองถึงสาม ใบเลยนะครับ งานไฟท้ายด้านท้ายมีให้เรียบร้อยแล้วนะครับ หนึ่ง จุดนะครับ ในส่วนของตัวงานด้านหลังนะครับ ชุดประแจแม่แรงล้ออะไหล่มีให้แล้วนะครับ การดูโครงสร้างของตัวงานด้านท้ายว่ามีการชนโครงสร้างมาไหมนะครับ ดูนะครับซีเดิมๆนะครับ อันนี้คืออาจจะมีคราบเศษฝุ่นนะครับ ยังไม่ทำการปรับสภาพผมมาทำการรีวิวให้ลูกค้าเห็นรายละเอียดของตัวโครงสร้างของตัวงานรถก่อนนะครับ งานซิลิโคนเดิมๆนะครับ งาน body ไม่มีรอยบุบนะครับ หรือการชนโครงสร้างนะครับล้ออะไหล่อยู่ครบเลยนะครับคันนี้สวยน่าใช้งานมากๆครับกับเจ้า Honda HRV 1.8E ครับปี สองพันสิบหก คันนี้ครับกับราคาฟรีดาวน์ผ่อนเพียงแค่ เจ็ดพัน บาทครับถ้าลูกค้าท่านใดสนใจครับสามารถโทรมาสอบถามรายละเอียดของตัวรถหรือไฟแนนซ์ทางผมได้เลยนะครับเสี่ยเม้งที่เบอร์ ศูนย์ หก สี่ หนึ่ง สี่ หก หก ศูนย์ สอง สาม ครับเบอร์โทรนี่ครับ add ไลน์ครับทักเข้ามาสอบถามในส่วนของตัวงานรถครับหรือรายละเอียดของตัวงานไฟแนนซ์ก่อนได้เลยนะครับต่อมานะครับงานด้านท้ายของตัวงานแถวสองนะครับสามารถทำการพับเบาะลงไปได้นะครับระนาบเลยนะครับขออนุญาตนะครับ ทำการพับเบาะระนาบนะครับจะใช้พื้นที่นะครับใช้ส่วนของตัวงานแถวสองได้กว้างขวางเลยนะครับต่อมานะครับให้ดูงานผิวพรรณของตัวงานฝั่งขวา สภาพโดยรวมนะครับสวยดูดีนะครับแม็กนะครับ ฝั่งขวาไม่มีปีรถฟุตบาทนะครับ โช้ค สภาพเดิมนะครับ ผมไล่ให้ดูงานโครงสร้างหลักๆนะครับ ของการดูรถมือสองนะครับแบบละเอียดเลยนะครับรอยสปอตเป็นอาร์ค นะครับสภาพเดิม งานนะครับ เสาซีหัวน็อตไม่มีการแกะนะครับ นะครับหัวน็อตของตัวงานปิดประตูไม่มีการแกะนะครับแล้วก็งานสปอตเป็นอาร์คสภาพเดิมงาน scuff plate เดิมๆ หัวน็อต งานแผงประตูนะครับ งานตะเข็บซิลิโคนด้านหลังนะครับไล่เรียงมาเลยนะครับสภาพเดิม นะครับแผงประตูนะครับไม่มีรอยถลอกหรือรอย ฉีกขาดของตัวงานเบาะหนังนะครับงานเบาะหนังสภาพเดิมพรีเมียมครับจาก แท้จากโรงงานนะครับ ในส่วนของตัวงาน headroom ครับข้างในถือว่ากว้างขวางเลยครับจะสูงประมาณนะครับประมาณเมตรเจ็ดสิบได้นะครับที่วาง พักแขนมีให้รองรับของตัว ISOFIX ให้ทั้งสองฝั่งหมอนรองคอนะครับมีให้นะครับสามตำแหน่งเรียบร้อยแล้วนะครับสาย seat belt มีให้สภาพเบาะเดิมตึงๆสวยๆเลยเบาะแท้เดิมนะครับจากโรงงานนะครับฝาจิโจ้ด้านหน้ามีให้สองฝั่ง เดี๋ยวขออนุญาตนั่งให้ดูนะครับถือว่าภายในครับนั่งสบายๆเลยคันนี้ครับสามารถปรับเอนเบาะได้หนึ่งระยะนะครับแล้วก็งาน headroom ไม่มีรอยถลอกหรือรอยยันนะครับบนงาน headroom นะครับ ห้องโดยสารด้านหน้าถือว่ากว้างขวางนะครับมาพร้อมระบบของตัวความปลอดภัยให้เรียบร้อยแล้วนะครับ รอบคันนะครับคันนี้ ต่อมาอ่ะผมไล่ให้ดูงานแผงประตู นะครับฝั่งบานบุคคลที่ขับนะครับระบบของตัวเจคิเลตสมาร์ทที่มีให้เรียบร้อยสภาพแม็กด้านหน้า นะครับไม่มีรถบาทครับโช้ค แห้งเดิม นะครับ ภายในโครงสร้างหลักๆของแผงประตูบุคคลขับ วัสดุสภาพเดิมตะเข็บซิลิโคนนะครับ เดิมๆนะครับ กระจกเลื่อนลงนะครับเป็นวันอัตโนมัติเรียบร้อยนะครับบานบุคคลที่ขับกระจกพับไฟฟ้าระบบเซ็นทรัลล็อกมีให้นะครับล็อกกระจกมีให้เรียบร้อยแล้วนะครับงานโครงสร้างหัวน็อตไม่มีการแกะนะครับหรือรอขยับนะครับ งานสปอร์ตเป็นนาร์คไล่เรียงมานะครับแบบละเอียดเลยนะครับอัตราดอกเบี้ยของเรานะครับเป็นเกรด dealer ใหญ่นะครับดอกเบี้ยของเราครับเริ่มต้นนะครับอยู่ที่ สองจุดหกเก้า ครับสำหรับรถปี สองพันสิบหก นะครับนะครับถ้าลูกค้านะครับจ่ายไปที่งวดแรกครับจะดอกเบี้ยจะลดลงมานะครับเหลือ สองจุดห้าเก้า เฉพาะลูกค้าที่มีเครดิตเท่านั้นครับสามารถผ่อนได้สูงสุด เจ็ด ปีนะครับแปดสิบสี่ งวดครับอัตราดอกเบี้ย เจ็ด ปีนะครับอยู่ที่นะครับ ห้าจุดสี่เก้า เท่านั้นนะครับต่อมาให้ดูโครงสร้างของตัวงานด้านข้าง นะครับที่ระบอร์ดต้องอยู่ครบ นะครับหัวน็อตไม่มีการแกะการขยับนะครับสติ๊กเกอร์ของการดำยางต้องอยู่นะครับงาน scuff plate สภาพเดิมสวย เบาะปรับนะครับไฟฟ้าบุคคลขับเป็นหกทิศทางให้เรียบร้อยแล้วนะครับสภาพเบาะเดิมๆตึงๆสวยๆเลยนะครับตัวนี้คู่มือของการใช้งานมีให้เรียบร้อยแล้วพวงมาลัย multifunction นะครับของเจ้าแบรนด์ Honda นะครับถือว่าออกแบบดีไซน์มาถือว่าสวยน่าใช้งานมากๆเลยนะครับ ปุ่มกุญแจ keyless มีให้เรียบร้อย ปุ่ม push start อยู่ด้านข้างนะครับขออนุญาตทำการสตาร์ทดูเครื่องยนต์คันนี้ หนึ่ง สอง สามนะครับ นี่เชื่องเดียวติดเลยนะครับ พวงมาลัยนะครับฝั่งซ้ายนะครับ control ระบบของตัวนะครับเครื่องเสียงฝั่งขวามีระบบของตัว Cruise Control นะครับคันนี้จะไม่ใช่ Adaptive Cruise Control นะครับที่จับความเร็วตามรถด้านหน้านะครับจะเป็นระบบของตัวล็อกความเร็วนะครับการขับขี่ของเราปกตินะครับระบบของตัว check onboard มีให้ไฟด้านหน้าเป็นงานออโต้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับระบบของตัว Paddle Shift เล่นเกียร์มือนะครับมีให้นะครับหน้าจอเลขไมล์ หนึ่งแสนหกหมื่น โลนะครับไมล์แท้ไมล์เดิมนะครับเฉลี่ยรถประมาณนะครับแปดปีนะครับใช้งานเพียงแค่ สองหมื่น กิโลต่อปีเท่านั้นนะครับถือว่าคุ้มค่ากับราคาเพียงแค่ สามแสนเก้าหมื่น สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทคันนี้ครับกับฟรีดาวครับราคาฟรีดาวผ่อนเพียงแค่ เจ็ดพัน บาทเท่านั้นนะครับต่อมาคอนโซลด้านหน้านะครับสภาพเดิมนะครับระบบของตัว Traction Control การการเลื่อนถลายนะครับมีให้เรียบร้อย Econ Mode นะครับประโยชน์โหมดประหยัดพลังงานมีให้หน้าจอนะครับคันนี้มีให้เรียบร้อยเลยครับแต่รุ่นตัวนี้ครับอาจจะไม่มีในส่วนตัว Honda Lane Watch เพิ่มเติมมานะครับถือว่าไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่นะครับเพราะว่าเรามีกระจกมองข้างในการมุม มองมุมด้านข้างให้เรียบร้อยแล้วนะครับไฟฉุกเฉินระบบของตัว Air Auto นะครับคันนี้ครับให้มาเรียบร้อยนะครับระบบของตัวเกียร์ที่เป็นเกียร์ ซี วี ที นะครับคันนี้นะครับมีให้สามารถเล่นเกียร์มือผ่าน Paddle Shift ให้เรียบร้อยแล้วเบรกมือไฟฟ้านะครับมีให้ระบบของตัว Auto Brake Hold คันนี้มีให้ครับคอนโซลด้านล่างตัดด้วยงานโครเมียมนะครับแล้วก็ในส่วนของที่วางขวดน้ำแก้วน้ำนะครับในส่วนตัวชุดเกียร์ถือว่านะครับออกแบบดีไซน์ออกมาตรงนี้ครับน่าใช้งานมากๆเลยครับยกให้สูงขึ้นนะครับ ที่พักแขนตรงด้านหลังนะครับมีงานยูบ็อกเล็กๆให้นะครับแล้วก็คอนโซลด้านหน้านะครับแอร์มีให้สามช่องนะครับระบบแอร์แบ็กคันนี้นะครับมีมาให้ด้านหน้าให้เรียบร้อยแล้วนะครับคู่เกตลิ้นชักมีให้นะครับคู่มือของการใช้งานคันนี้นะครับมีให้ครับจบนะครับมีการเข้าศูนย์พัฒนาพัฒนาครับเปลี่ยนถ่ายของเหลวทุกระยะอยู่แล้วนะครับต่อมาแผงบังแดด มีกระจกให้นะครับ คอนโซลไฟด้านหน้ามีให้สองจุด นะครับแผงบันไดบาร์คนที่ขับนะครับมีกระจกให้เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวผมพานะครับมาดูในส่วนของตัวงานห้องเครื่องด้านหน้านะครับทุกอาชีพของลูกค้านะครับไม่ว่าจะเป็นครับข้าราชการครับพนักงานบริษัทนะครับเกษตรกรค้าขายครับสามารถออกได้รถได้ทุกอาชีพครับลูกค้ามีเครดิตสามารถออกรถได้นะครับคันนี้นะครับกับราคาครับดอกเบี้ยพิเศษครับฟรีดาวน์ผ่อนสี่ปีเพียงแค่ สองจุดห้าเก้า เท่านั้นครับ สามารถผ่อนได้สูงสุดเจ็ดปีนะครับแปดสิบสี่งวดครับดอกเบี้ยนะครับเจ็ดปีอยู่ที่ ห้าจุดสองเก้า เท่านั้นนะครับกับราคาฟรีดาวน์ผ่อนเพียงแค่ เจ็ดพัน บาทนะครับ ต่อมาเครื่องยนต์คันนี้นะครับเป็นเครื่องยนต์นะครับของตัว i v TECH ขนาด หนึ่งจุดแปด ลิตรนะครับ สภาพเครื่องยนต์นะครับคันนี้ผมบอกเลยว่ายังไม่ทำการปรับสภาพนะครับมาทำการรีวิวให้ลูกค้าเห็นก่อนนะครับหนึ่งนะครับปัจจัยหลักของการดูรอบเครื่องนะครับเครื่องยนต์ i v TECH ขนาดหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดแรงม้านะครับคันนี้นะครับรองรับน้ำมันที่เป็น อี ยี่สิบ นะครับ อี แปดสิบห้า นะครับทำควบคู่กับระบบของตัวเกียร์ที่เป็น ซี วี ที ให้เรียบร้อยแล้วนะครับการดูปัจจัยหลักของตัวงานเครื่องยนต์นะครับหนึ่งรอบเครื่องต้องนิ่งๆนะครับหัวน็อตต้องไม่มีรอยแกะหรือการขยับนะครับหรือรอยซึมรั่วของตัวน้ำมันเครื่องนะครับ ดูจาก detail ของตัวเครื่องยนต์เลยสภาพเดิม นะครับสวยเลยนะครับงานฝากระโปรงปัจจัยต่อมานะครับ ไม่มีการแกะหรือรอยขยับนะครับถ้ามีการแกะหรือรอยขยับนะครับสันนิษฐานก่อนเลยว่าคันนี้มีการชนโครงสร้างมาไหมนะครับแต่ถ้าไม่มีการแกะหรือรอยขยับนะครับดูจากงานแก้มฝั่งด้านใน งานแก้มด้านในไม่มีการแกะหรือรอยขยับนะครับคันนี้บอกเลยผม confirm เลยว่าไม่มีการชนโครงสร้างมาแน่นอนครับ รอยรูเจาะนะครับสติ๊กเกอร์นะครับอยู่ครบชนวนความร้อนนะครับด้านหน้าอ่าสติ๊กเกอร์มอกนะครับอาจจะมีคราบเศษฝุ่นเล็กน้อยนะครับเดี๋ยวผมทำการล้างทำความสะอาดให้นะครับ ก่อนส่งมอบนะครับแต่ให้ดูโครงสร้างหลักๆของตัวรถคันนี้นะครับหัวน็อตฝั่งขวาไม่มีรอยการแกะหรือการขยับนะครับ รถด้านใน นะครับระบบชุดเบรก เอ บี เอส งานเบ้าโช้คนะครับด้านหน้าให้ดูไล่เรียงมาเลยนะครับ ระบบเครื่องยนต์ทางทำงานนิ่งๆปกตินะครับ งานเบ้าโช้คฝั่งซ้ายนะครับรอสปอร์ตเป็นอาร์คนะครับเดิมๆนะครับเดี๋ยวก่อนส่งมอบนะครับผมทำการชำระล้างเครื่องยนต์ครับเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องของเหลวนะครับตรวจสอบระบบของตัวเครื่องยนต์ไฟฟ้าแล้วก็แบตเตอรี่ให้ลูกค้านะครับก่อนส่งมอบนะครับเรามี warranty นะครับดูแลหลังการขายครับหนึ่งเดือนสามสิบวันเกี่ยวระบบของตัวเครื่องยนต์ไฟฟ้าแบตเตอรี่ระบบเกียร์นะครับถ้าลูกค้ามีปัญหานะครับสามารถเข้ามาแก้ไขได้ครับเราสวิตครับให้หนึ่งเดือนเต็มๆนะครับถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะครับหรือกำลังมองหาอีก segment ของเจ้ารถ เอช อาร์ วี ครับ segment ของตัว เอส ยู วี กับตัว HRV หนึ่งจุดแปด อี ปี สองพันสิบหก คันนี้นะครับมาพร้อมกับราคาฟรีดาวน์ผ่อนเพียงแค่ เจ็ดพัน บาทกับราคาอยู่ที่ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน นะครับสามารถโทรมาสอบถามรายละเอียดของตัวรถหรือไฟแนนซ์ทางผมก็ได้เลยนะครับเซลเม้งที่เบอร์ ศูนย์ หก สี่ หนึ่ง สี่ หก หก ศูนย์ สอง สาม ครับเบอร์โทรนี่ครับ add ไลน์ครับทักเข้ามาสอบถามรายละเอียดของตัวงานไฟแนนซ์ก่อนหรือรายละเอียดของตัวรถกับทางผมก็ได้เลยนะครับก็จากกันนะครับฝากกดติดตามนะครับกับทางช่องศูนย์รวมรถมือสองกับทางเม้งเพชรยนต์นะครับเพื่อจะไม่พลาดชมรถสวยๆคันถัดไปนะครับวันนี้นะครับทางเม้งนะครับขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ